เมื่อสื่อใหญ่ อย่างสถานีโทรทัศน์ NBT ช่อง สิบเอ็ด ขอนำบทเพลง จดจำตลอดไป ไปใส่ในรายการ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี โตเกียวมิวสิก เอฟ ซี ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์และก็ เอฟ ซี หมอลำทั่วโลกนะครับ เป็นที่น่ายินดีครับสำหรับบทเพลงจากค่ายโตเกียวมิวสิกนะครับ ภายใต้การประพันธ์ ของครูแนทนะครับวรุษนั่นก็คือบทเพลง จดจำตลอดไปนะครับ จากการหลอกกัดขับกันขาน ของครูแนทและก็น้องจูรินะครับพระเอกหน่อยค่ายโตเกียวมิวสิกนะครับ ได้เข้าไปฟังแล้วครับตั้งแต่มือเพิ่นปล่อยมาถือว่าเป็นบทเพลง นะครับที่ดีเพลงหนึ่งนะครับ และที่สำคัญเนื้อหา ครูแนทนะครับเพิ่นได้กลั่นกรองนะครับประพันธ์ออกมาจากปลายปากกาของเพิ่นได้อย่างลึกซึ้ง นะครับสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณนะครับที่พระพันปีหลวง เพิ่นได้มีต่อประสบนิกรและกับพื้นแผ่นดินไทย นะครับ เป็นที่น่ายินดีครับอย่างที่ผมบอกข้างต้นครับทางสถานี NBT นะครับสื่อใหญ่ของกรมประชาสัมพันธ์ซึ่งเป็นหน่วยงานของรัฐนะครับเพิ่นได้เห็นได้ฟังบทเพลงนี้แล้ว นะครับถึงขั้นโทรมาขออนุญาตนำบทเพลงจดจำตลอดไปไปใส่ในการเปิดปิดรายการบ่ว่าจะเป็นการเข้ารายการบ่ว่าจะเป็นการช่วงที่ตัดเข้าเนื้อข่าวอิหยังก็ตามแต่ของทางรายการ นะครับ พร้อมยังบอกว่าเป็นบทเพลงที่ดีมากนะครับเป็นบทเพลงที่อย่างที่ผมบอกข้างต้นครับ นะครับเนื้อหามัน ครูแนทกลั่นกรองออกมาได้อย่างยอดเยี่ยมและก็น่าชื่นชม ในฝีมือปลายปากกาของเพิ่น แถมนะครับการขับร้องขับขานคู่กันกับน้องยูริก็ถือว่าสุดยอดอีหลีครับฉะนั้นแล้ว ก็ นะครับขอแสดงความยินดีกับค่ายโตเกียวมิวสิกนะครับซึ่งสื่อรัฐสื่อใหญ่ได้เล็งเห็นนะครับว่าบทเพลงนี้เป็นบทเพลงที่ นะครับเหมาะสมและก็สมควรที่จะนำไปใช้ในรายการต่างๆของทางสถานี โทรทัศน์ NBT นะครับซึ่งงานนี้หลังจากข้อมูลข่าวสารเผยแผ่ออกไปว่าจะเป็นทั้งเพจพี่พยอมเองว่าจะเป็นทั้งการ บอกกล่าวของพี่หนุ่มแคบหมูนะครับเพิ่นได้มีการนำเสนอเรื่องนี้นะครับบอกกล่าวเรื่องนี้ให้ เอฟ ซี ได้รับรู้รับทราบนะครับผู้ใดยังบ่ได้เข้าไปฟังรวมถึง เอฟ ซี ทั่วไปนะครับที่ได้ยินได้ฟังคลิปที่ผมนำเสนอนี้แล้ว นะครับ ผมอยากให้เขาไปฟังครับนะครับเข้าไปเลยครับ นะครับช่อง YouTube ของเพจค่ายโตเกียวมิวสิกนะครับก็จะได้เห็นเพลงนี้ นะครับเป็นเพลงที่มี นะครับเนื้อหานะครับ สวยงามเหมาะสม และก็ระลึกถึงนะครับพระมหากรุณาธิคุณอย่างที่ผมบอกข้างต้นครับทุกสิ่งทุกอย่าง จดจำตลอดไปชื่อเพลงมันกระบงบอกครับนะครับเดี๋ยวรอ ฟังความคืบหน้าอีกครั้งหนึ่งครับว่าทางนะครับ สถานีโทรทัศน์ NBT นะครับเพิ่นสิเอาไปใส่ในรายการใดบ้างจะเอาไปเข้าช่วงข่าวบ่ก่อนที่จะรายงานข่าวหรือช่วงรายการต่างๆที่นำเสนอ พระราชกรณียกิจในอดีตของพระพันปีหลวงนะครับหรือเอาไปเป็นประกอบ สารคดีนะครับ ต่างๆเฮาก็คอยมาเมือง ผมเชื่อว่าเพลงนี้นะครับต้องกระจายไปอยู่ในสื่อแน่นอนนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกครับถ้าสถานี NBT เพิ่นเอาไปเผยแพร่ เพิ่นต้องเอาไปประกอบสกูปข่าวเอาไปประกอบอ่าสารคดีนะครับเกี่ยวข้องกับประวัติพระราชกรณียกิจของพระพันปีหลวงอย่างที่ผมบอกข้างต้นแน่นอนนะครับต้องมีบทเพลงนี่อยู่ในทุกๆข่าวอยู่ในทุกสกู๊ปข่าวรวมถึงทุกสารคดีที่ผลิตโดย NBT นะครับ ในเมื่อเพิ่นเผยแผ่กระจายออกไปแล้วบทเพลงนี้ ผมเชื่อมั่นครับอาจจะมีหลาย สถานีหลายรายการโทรเข้ามาขออนุญาตทาง บอสบิ๊กกระไดในการที่จะขอนำบทเพลงจดจำตลอดไปไปใส่ในรายการไปนำเสนอผ่านแพลตฟอร์มต่างๆสกู๊ปต่างๆนะครับผมก็เลยนำเสนอข้อมูลข่าวสารขอร่วมแสดงความยินดีและกับเป็นบทเพลง ที่เหมาะสมและก็สมควรด้วยประการทั้งปวงนะครับในการที่เพิ่นได้ขับได้ร้องนะครับประพันธ์เพลงออกมานะครับย้ำอีกเทื่อนึงครับผู้ใดยังบ่ได้ไปฟังไปฟังครับนะครับที่ช่อง YouTube ค่ายโตเกียวมิวสิกนะครับท่านจะได้ได้รับชม ได้เห็นมิวสิกก็ได้เห็นถึงความตั้งอกตั้งใจของทีมงานนะครับที่นะครับเพิ่นได้มีการถ่าย เอ็ม วี แบบหามรุ่งหามค่ำ นะครับทุ่มเทกายแรงใจนะครับเพื่อที่จะให้บทเพลงนี้ออกมาอย่างสมบูรณ์แบบที่สุดนะครับในช่วงที่คนไทยของเฮา ยังอยู่ในช่วง อาลัยนะครับ ต่อการเสด็จสวรรคตของพระพันปีหลวงซึ่งทางค่ายโตเกียวมิวสิกนะครับภายใต้การสร้างงานของบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์และกับโปรเจกต์ของคู่แนทและก็น้องยูรินะครับก็ถ่ายทอดออกมาจนเสร็จสมบูรณ์และกับเผยแผ่นะครับให้ เอฟ ซี ทั่วไป เอฟ ซี ค่ายโตเกียวมิวสิก เอฟ ซี ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ได้รับชมรับฟังบทเพลงนี้เป็นที่เรียบร้อยนะครับแถมนะครับอย่างที่ผมนำเสนอในคลิปนี้แหละครับสื่อใหญ่สื่อหลักอย่างช่อง เอ็น เอฟ ที ก็มาขออนุญาตนำบทเพลงนี้ไปใส่นะครับแถมยังบอกว่าบทเพลงนี้เป็นเพลงดีมากๆนะครับผมก็เลยนำมาเล่าข่าวเพื่อที่จะขยายให้ เอฟ ซี ได้เข้าไปฟังเพลงนี้หลายๆครับเอาไปเปิดเอาไปแนะนำนะครับในบรรยากาศ นะครับต่างๆที่อยู่ในช่วงที่คนไทยเฮาอยู่ในช่วงไว้อะไรนะครับเพราะว่าจะเป็นการนำเสนอบนเวทีการแสดงนะครับตามที่เฮาฮู้นะครับการขอความร่วมมือความเหมาะสม การรู้จักกาลเทศะในบริบทที่นะครับเพิ่นบ่ได้สั่งห้ามนะครับเพิ่นบ่ได้สั่งงดกิจกรรมแต่ให้ทำอยู่ในกรอบของความเหมาะสมบทเพลงนี้เอาไปเปิดเศร้าก่อนทำการแสดงถือว่า เหมาะสมและก็สมควรอย่างยิ่งยวดนะครับผมก็เลย นำมาเล่าข่าวให้ เอฟ ซี ได้เห็นว่าทางค่ายโตเกียวมิวสิกนะครับก็พร้อมที่จะ สนองและก็รับนโยบายของทางภาครัฐนะครับในการที่นะครับ ปรับเปลี่ยนรูปแบบการแสดงให้เหมาะสมกับในบรรยากาศที่เราเห็นกันอยู่ณปัจจุบันนะครับ ผมก็เลยนำมา แจกแจงนำมาเล่าข่าวให้ เอฟ ซี ได้ฟังกันแบบนี้แหละครับคือเก่าคือเดิมครับ เอฟ ซี ครับ ผิดพลาดประการใดขอตรวจขออภัยแนะนำกันเข้ามาตักเตือนกันเข้ามาครับที่สำคัญครับชื่นชอบคอนเทนต์ผมมักสไตล์คอนเทนต์ผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นะครับสำหรับคนที่ยังบ่ได้กดติดตามเนาะกดติดตามแล้ว เอฟ ซี ครับกดกระดิ่งดำแจ้งเตือนไว้ครับเพื่อที่ท่านจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆในแต่ละมื้อเวลาผมลงคลิปไปปั๊บท่านจะได้รับการแจ้งเตือนและก็เข้ามารับชมรับฟังการนำเสนอข่าวมูลข่าวสาร จากผมช่องคุยกับแม็ก Studio ครับสำหรับคลิปนี้อำลาผ้าจากพ่อกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ